ตัวเท่าไหร่ยังไงนี่ ปานนั้นเหรอ แต่ว่าแกน้องแกพูดดี
เขาทำคอนเทนต์ดี
มันเห็นหน้าปกภาพสวยชัดเจนเห็นไหมภาพปก ภาพกับปกมันมี อิทธิพลมาก มันมีผลมาก
ให้บอส
มันมีผลมาก ฉะนั้นคือ
เรียกมานี่ด่วน
มา มียูทูบเบอร์ใครอยู่ตรงนั้นก็ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่า สมมุติเนาะถ้าทุกช่องเปิดรายได้ ถ้าบ่มีแบบ เขาเรียกว่าถ้ามีเหตุการณ์ที่จริงอีคนจังสิเมืองแทบทุกช่อง แต่ว่าถ้าธรรมดาสมมติมันหุ่มกันทุกช่อง แต่ไม่รู้ว่า AI มัน สมมติสันเห็นยอดวิวเจ้าของขึ้นหน่อยจะมุขึ้นหน่อยก็มูหรืออะไรไม่ต้องแปลกใจ เพราะมันเป็นภาพมุมเดียว ภาพมุมเดียวกัน แต่ว่าบางคนก็เป็น FC ไป FC มันนี่แล้ว FC ใคร FC มันก็คือเขาเจ้ามักเสียงเบาคุณแม่ มักเสียงเบาคุณ นันนี่ยังบอก นันนี่มักเสียงเบาคุณน้องดาวมักเสียงเบามันเป็น FC ใคร FC มัน นะครับ อย่างนี้เนี่ยโอ้โหเฮ้ยจริงเลยคนติดตาม7,000เหรอ
7 จะ 8,000แล้วครับ
โอ้โห
เสร็จแน่ เสี่ยอาร์มเสร็จแน่
จริงเหรอ
จริงครับ
เจ้าของไทยรถ
นี่ต้องดูคน
ฝากช่องด้วยนะ
เพราะว่า JO1 ด้วยกันจะต้องมีอะไรต้องปรึกษากัน มีอะไรต้องแนะนำกัน
ถามได้ถามได้เลย
ขนาด พ่อโจไม่ต้องหวงวิชาใช่ไหมล่ะ
ไม่หวง
ก็ต้องเราต้องไม่หวงกันแล้วต้อง แล้ววันนี้พักเที่ยงป้าจะพาไปดูบรรยากาศ
บอสโจพาไปบรรยากาศครับ
ช่วงพักคือว่าเราไม่รบกวนกองกันนะครับ เราไม่รบกวนกัน
JO1
นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศช่วงที่แบบ พักเที่ยงบ้างนะครับ โอ้ สวัสดีครับ นี่เห็นไหมครับนี่ ถ่ายได้เก็บบรรยากาศได้นี่คือเก็บบรรยากาศได้เวลาช่วงพักใช่ไหมช่วงท้ายเข้ากันสุดยอดมากเมื่อกี้ทำหน้าที่ดีเยี่ยมก็ให้เป็นที่มั่นกองไทยแต่ว่าเวลานี้ถ่ายได้นะครับเก็บภาพบรรยากาศพี่หลาครับไม่หน่อยก็กำลังกินข้าวพี่หมอนอิงกำลังทานข้าวพี่การชัยยายลงยายแหลมนี่
ขอบคุณหลาย
นี่ครับบรรยากาศ
เดี๋ยวนี้มีลูกน้องตามดูตามจาก
เขี่ยว
โอ้ยประกาศ
ฟังคำบอก
ดังเด้อ
ฟังคำบอกเพื่อนฟังคำบอกเพื่อนฟังคำบอกเพื่อน อันตามดักไม่ได้ตามดักไอ้นี่ล่ะตามดักมาทายอุ๋งอิงนี่ล่ะ
อุ้งอิงหูจัก JO1 บ่
ฮะ
อุ้งอิงหูจัก JO1 Official บ่ได้ดู อุ๋งอิ๋งรู้จัก JO1 Official ไหม มื้อเช้ายังสงสัยอยู่ถามอยู่ว่า JO1 คืออะไร
เจ๊อยู่
JO
เจวันคืออะไรวะนะเจโจ เนี่ยอันนี้มากี่คนครับเจวันวันนี้มากี่คน
JO1 น่าจะประมาณเกือบ10
ผู้ใดไปเรียนก็ยีได้ให้นามสกุลว่า JO1 กันในวงเขาลำเพลิน Official มันว่า
แต่ถ้าเรียนน้ำลานี่อุ๋งอิ๋งยังเดี๋ยวเด้อ
อุ๋งอิงวันอุ๋งอิงทู อุ๋งอิงมาลงมาเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาเลี้ยง
แต่ว่าโลกหมุนได้เรียนกับอาจารย์อุ๋งอิ๋งโลกหมุนมากเลย